สวัสดีครับวันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit Sonic 66ชัก5นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อฝาข้อเหวี่ยงนะครับ เป็นลูก 66 นะครับเป็นลูก CBR ขนาด 66 มิลนะครับไซส์ 250 ปาดลูกวาล์วปาดหัวเรียบร้อยนะครับใส่ชัก 5 นะครับ เสื้อตีปอกหนานะครับใส่แข้งเดิมนะครับ ตัวนี้ปอกยาวหน่อยนะครับเพราะเราใส่ชัก 5 นะครับ คว้าน 66 นะครับตัวนี้คว้านได้ถึงลูก 68 69 มิลนะครับ ตัวเสื้อตัวนี้นะครับในแข้งเดิมนะครับ ไม่ต้องคว้านแข้งนะครับ ฝาสูบตัวนี้เป็นวาล์ว3329 นะครับ เจาะตาน้ำเรียบร้อยเปิด port นะครับ port ตรงหลอดทองเหลืองนะครับ พร้อมใช้งาน กดขอบ 66 มิลนะครับ ลูกสูบเนี่ยจะเป็นของ Air นะครับแล้วก็มีแหวนมีสลักคลิปล็อกนะครับ ข้อเหวี่ยงเนี่ยจะเป็นก้าน2จังหวะนะครับตัวนี้เป็นก้าน GTO Mark IV นะครับ ยึดข้อนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ถ่วงนะครับข้อเหวี่ยงตัวนี้ไม่ได้ถ่วงข้อโซนิกเนี่ยเขา balance ดีแล้วก็หนักมากเลยแหละนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งไม่ถ่วงนะครับ มีลูกปืนปลายก้านอยู่นะครับก็ใส่กับก้าน ใส่กับลูกสูบ CBR ได้เลยนะครับสลักเท่ากัน 15 มิลนะครับตัวนี้มีคาบู 1 ลูกนะครับปาก 32 นะครับ นี่เลย แคมแต่ง 1 ตัวนะครับ ตัวแคมเนี่ยก็จะมี เพจแคมไปให้เอาไปก็อัดให้มันตรงนะครับ แล้วก็ ประเก็นนะครับตัวนี้เป็นประเก็น 20 มิลนะครับเดี๋ยวก่อนส่งจะตัดประเก็นให้นะครับ ก็จะตัดประเก็นก่อนส่งให้ลูกค้านะครับจะใช้ประมาณไม่ถึง 20 มิลนะครับ แล้วก็มีประเก็นฝาทองแดง 66 มิลประเก็นตีนเสื้อแท้นะครับมีตัวตั้งโซ่ CNC พร้อมน็อตตัวยาวนะครับ ใส่ชัก 5 เนี่ยประเก็นมันหนาเรามีน็อตข้างเสื้อตัวยาวให้นะครับ2ตัวแล้วก็เสายาวอีก4ต้นนะครับโซ่ราวลิ้นก็ต้องยาวด้วยนะครับตัวนี้เป็นโซ่ราวลิ้นแท้เบิกนะครับต่อเรียบร้อย96ข้อนะครับ พร้อมใช้ โซ่ของแท้ก็จะเป็นของ DAD นะครับ แล้วก็มีประเก็นชุดใหญ่ชุดหนึ่งนะครับเป็น ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชุดนี้ครบชุดตามภาพนี้เลยนะครับราคาจะอยู่ที่ 11,800 บาทนะครับ 11,800 นะครับซื้อขาดอย่างเดียวไม่มีสับของนะครับ ไม่มีส่งมาทำนะครับสั่งทำก็ ต้องเอาลูกค้าที่รอไหวนะครับประมาณ3วัน5วันนะครับเพราะว่ามันต้องมานั่ง วัดประเก็นวัดลูกสูบนะครับอยู่ที่แข้งอยู่นะครับก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับบางทีแข้งเนี่ย ติดทำอย่างอื่นอยู่นะครับ เพราะว่า แข้งโซนิกเนี่ยผมมีอันเดียวนะครับ ก็เอาไปวัดอย่างอื่นอยู่นะครับ เพราะว่ามันใช้หลายงานนะครับ ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปราคาอยู่ที่ 11,800 บาทนะครับ สั่งซื้อติดต่อมาได้นะครับใน Facebook Pethmotor นะครับ